ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องแฟนคลับของพี่แมวดำนะครับ วันนี้พี่แมวอยู่กับ Sweet Bonanza นะครับ อยู่ที่ siam66 นะครับ โอเคครับ ใครอยากขยี้ก็ตามสบายนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้พี่แมวจะมาปั่นทุนให้ได้สักเท่าหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เอาให้ได้สักเท่าหนึ่งก็โอเคนะครับ ถือว่าได้กำไรแล้วเราก็พอดีพอดีนะครับ อ่านคำเตือนกันด้วยครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไปเลยดีกว่าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ ทุนอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ โอ้ยเลขสวยนะครับ เบสสิบบาทไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ดูเข้ามาก็ปั่นที่น้อยๆก่อนนะครับ สักสิบที ห้าที สิบที เขาเรียกว่าเป็น เป็นการปั่นเรียกเลิกยามนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ <laughs> พูดไปงั้นนะ ไปครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ หกสิบนะครับ หกสิบเหรอ หกสิบดีไหมวะ อืม อันนี้ถ้าเรากดเพิ่มมันจะเป็นเจ็ดสิบห้าใช่ไหม งั้นเดี๋ยว อืม อ่า ถ้าเพิ่มเป็นห้าสิบใช่ไหม อืม อ่า อันนี้สกุลเงินอะไรเนี่ย <coughs> มันคือสกุลเงินอะไรอะ แบบนี้เป็น อืม เออ ช่างหัวมันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เอ่อ สามสิบ อ่ะ สามสิบ อ๋อ ถ้าปิดก็เป็นยี่สิบสี่นะ
Nope.
อืม เอา ลองดูก่อนนะ ยี่สิบสี่ อ่ะ อยู่ที่ยี่สิบสี่เราซื้อเลยนะ ซื้อเลย โอเค อืม แม่งมีแถมให้ด้วย แถมให้ด้วย ไปครับ ซื้อเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาโอ้คูณห้านะ คูณห้านะครับ แตกเยอะๆก่อนค่อยคูณนะ มันถึงจะคุ้ม <coughs> นี่แตกไปก่อน แตกไปก่อน แล้วก็คูณทีหลังอย่างนี้ เออ มาลงมา แตกไปก่อนงุน โมแตกไปก่อน โอ้ยแล้วก็คูณตาม
Okay.
ลงมาครับ อย่างเงียบครับ นี่นี่แตกไปก่อน แตกไปก่อน โอ้โห แตกไปก่อน แตกไปก่อน คูณอีกเจ็ดนะครับ อืม ถ้าตัวนี้คูณเยอะๆนะ รู้เรื่องเลยนะ ถ้า ถ้าแบบมีคูณห้าสิบลงมานะ เมื่อกี้ โอ้โห รู้จักเลยอะ สวยเลยอะ คูณ เออ แตก แตก เอาคูณสิบมาแล้ว สิบ สี่ร้อยอะครับ โอ้ย คูณสิบมาแล้ว คูณแปดมาด้วย โอ้ย น่าจะแตกไปก่อนนะ ถ้าแตกไปก่อนนี่สวยๆเลยนะ ตอนนี้เราได้ทุนของการซื้อ free spin มาแล้วนะ โอ้ย ห้าสิบ โอ้ย แตกห้าสิบ โอ้ย ซื้ออีกรอบดีกว่ามั้ง เออ มาดิ มันต้องซื้อของ มันต้องซื้อ ของมันต้องซื้อ มา มา มางุน อ้าว ได้ฟรีอีกห้าอันนะครับ เป็นไง เป็นไง โอ้โหย อย่านิ่งดิ แตงโม ไม่ได้ โอ้ย คูณห้าสิบ อื้อหือ ถ้าได้มานะ ไม่เคยโดนเลยนะ ห้าสิบเนี่ย หรือว่าเคยวะ เคยปะวะ น่าจะเคยมั้ง แต่บวกน้อยนะ มามามา อย่าทำให้พี่แมวแห้งนะ อีกกี่ทีเองเนี่ย โอ้ หมดแล้ว
Nope.
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเองเหรอ เฮ้ย ไปไป อืม เราต้องลดเบสลงมานะครับ ลดเบสลงมาก่อน ถ้ามัวแต่ไปแบบ หมุนหมุนอยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ free spin แน่ ตังค์ไม่พอ นี่นี่ต้องอย่างนี้ นี่ต้องอย่างนี้นี่ คูณเข้าไป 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 คูณยี่สิบเข้าไป พันห้านะครับ จะได้หรือเปล่าเนี่ยรอบนี้เนี่ย โอ้ย ออกดิ องุ่น องุ่นไม่ได้ว่ะ โอเค สองพันนะครับ สองพันนะครับ มา กล้วย คูณห้า คูณสิบสอง เป็นสิบเจ็ด องุ่น เฮ้ย องุ่นไม่ได้เหรอ กล้วย องุ่น นี่ไง คูณแปด คูณห้า คูณสี่ แหม มันน่าจะแตกเยอะๆก่อนนะ เอาไงต่อดีนะ ไปดิ ไปดิ รออะไรล่ะ ซื้อไปดิ เออ อย่ามาฉุดคิดอยู่นั่นแหละ เสียจังหวะหมด ตูดออก ผลไม้รูปตูดนะครับเมื่อกี้ พี่แมวไม่รู้ว่ามันเรียกผลอะไร เรียกว่าผลตูดไปก่อนแล้วกัน แปดร้อยครับ กล้วย มา งุ่น มา แตกหลายๆช็อตไม่ได้แล้ว แตกสักห้าหกช็อตนะ สวยเลย อ้าว ได้บวกมาอีกห้า แตงโม องุ่น องุ่นไม่ได้วะ ไม่ได้ กล้วย ไม่ได้ กล้วย นี่ กล้วย แตงโม องุ่นอะ แตงโมอะ แตงโมไม่ได้ เออ กล้วย โอ้โหย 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 คูณสามสาม ถ้าแตกหลายๆช็อตแล้วคูณสามสามนี่นะ ไม่ต้องสืบ บวกบานบาน กล้วย อ้าว โอ้ องุ่น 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 โอ้ย ดูคูณอันนี้ดิ คูณ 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 โอ้ คูณสี่สิบห้า อื้อหือ สามพัน น่า เป็นไง อันนี้ได้ทุนคืนมาแล้วนะครับ ทุนเราคืนมาแล้วนะ ตอนนี้อยู่ห้าพัน รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ ฮะ รออะไร รออะไร รออะไรไปต่อ ไม่รอใครแล้ว อีกสิบทีไปดิ ปะโท มาดิ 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 กล้วย คูณสามสิบเข้าไป คูณสามสิบเข้าไป มาตูด นั่นแหละ ผลไม้รูปตูด แตงโม คูณไปอีกแปด คูณไปอีกแปด มา มา งุนไม่ออกเหรอ เฮ้ย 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 กล้วย เออ คูณเท่าไหร่ โอ้ย สามสิบเอ็ดนะครับ โอ้ย อุ้ย ที่สุดท้ายแล้วอ่ะ ที่สุดท้ายแล้วอ่ะ สวยๆนะ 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 เฮ้ย ที่สุดท้าย โอ้ย สี่ร้อยครับ รออะไรครับ รออะไร เรารออะไร ไปสิ เออ โอ้ย กำลังหัวร้อนนะ <laughs> กำลังหัวร้อนนะ มาดิ มึงจะไม่ออกให้กูเลยเหรอ เออ กล้วย โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เอาจนกว่าจะรอดนะครับ พี่แมวต้องเอาให้ได้นะครับ เอาให้มันได้เท่าตัวหนึ่งนะครับ จากทุนที่เราเข้ามานะ มันถึงจะสมฐานะนะครับ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย อืม มาดิ มาดิ เพิ่มไปดิ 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 ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ให้มันจบที่รุ่นเรา ให้มันจบที่รุ่นเราไป มาดิ ให้มันจบที่รุ่นเราไป เอ้ย เดี๋ยวเพิ่งหมดนะ แบตเดี๋ยวเพิ่งหมด กล้วยมา องุ่นตูด องุ่น องุ่น เออ คูณเข้าไป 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 สามพัน เป็นไง เป็นไง ได้คืนแล้ว ได้คืนแล้ว ได้คืนแล้วครับ ยอมไม่ได้นะครับ ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้เลย ยอมไม่ได้ ให้เลขมันวิ่งไป ให้มันสะใจหน่อย เออ <laughs> สามพันเจ็ดนะ สามพันแปด รวมเป็นสามพันแปดนะ อืม ขนมหวานออก <coughs> คูณสิบห้า <coughs> ขอซดกาแฟนะครับ คอเริ่มแห้งนะครับ มาดิ นี่แหละ ออกก่อน ออกไปก่อน แล้วค่อยคูณ ออกไปก่อน ออกไปก่อน องุ่นออกไปก่อน แตงโมออกไปก่อน สุดยอด คูณเข้าไป คูณเข้าไป เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ พันห้านะครับ รวมเป็นหกพันนะครับ ไปดิ รออะไรอ่ะ คูณสองเข้าไป มาดิ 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 อีกทีท้าย มาดิ โอ้โห หกพันนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ได้ เท่าตัวของทุนที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ ถือว่าโอเคนะ หวดกันแบบว่าเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะ สิบกว่านาทีนะ โอเค น่าจะเพียงพอ เป็นไปตามเป้าหมายที่เราคาดไว้นะครับ คือเท่าตัวของทุนที่เข้ามานะ สามพัน ได้หกพัน โอเค เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พี่แมวขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่แมวอยู่กับ siam66 นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ เด็ก สิบแปด ปีไม่ควรเข้ามาดูนะครับ ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ